สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและก็นักเรียนทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวิชาสุขศึกษานะครับ ผมครูสอนนรินทร์วรสารนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะครับ ข้อมูลข่าวสารเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพ การใช้ข้อมูลข่าวสารในการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้นะครับพ 4.1 เห็นคุณค่าและมีทักษะในการสร้างเสริมสุขภาพ การดำรงสุขภาพ การป้องกันโรค และการสร้างเสริมสมรรถภาพเพื่อสุขภาพ ตัวชี้วัดพ 4.1 ป 5/2 ค้นหาข้อมูลข่าวสารเพื่อใช้ในการสร้างเสริมสุขภาพ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ 1. ระบุแหล่งและวิธีค้นหาข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพได้ 2. ค้นคว้าข้อมูลจากแหล่งข้อมูลข่าวสารทางสุขภาพได้ นักเรียนจะเลือกค้นหาข้อมูลข่าวสารสุขภาพด้วยวิธีใดและเพราะเหตุใด สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของวิธีการค้นหาและตัวอย่างแหล่งข้อมูลข่าวสารสุขภาพ การใช้ข้อมูลข่าวสารสุขภาพ ในการสร้างเสริมสุขภาพ การสร้างเสริมสุขภาพหมายถึงกระบวนการที่ทำให้คนหรือว่าชุมชนนะครับมีความรู้ความสามารถในการดูแลสุขภาพของตนเองให้สมบูรณ์แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ การเลือกใช้ข้อมูลข่าวสารครับเป็นสิ่งสำคัญ เราควรวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารก่อนที่จะนำมาปฏิบัติตาม เพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพ โดยมีหลักในการพิจารณาดังนี้ครับ หลักในการพิจารณานะครับ เลือกใช้ข้อมูลข่าวสารสุขภาพนะครับ ก็จะมีไม่ควรเลือกใช้และก็ควรเลือกใช้มาดู อันแรกก่อนนะครับ ไม่ควรเลือกใช้มีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ข้อมูลที่เก่าครับ อันนี้ไม่ควรเลือกใช้นะครับ แล้วก็ไม่มีแหล่งอ้างอิงที่ชัดเจน ตรวจสอบแหล่งที่มาไม่ได้ ทีนี้ส่วน ควรเลือกใช้ครับมีอะไรบ้างมาดูนะครับ ข้อมูลทันสมัยครับ แล้วก็มีแหล่งอ้างอิงที่น่าเชื่อถือ สามารถตรวจสอบได้ อันนี้นะครับ หลักในการเลือก ข้อมูลข่าวสารหรือว่าพิจารณานะครับ เราก็ต้อง ดูตามหลักการที่ครูได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าหากมีเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ ควรแจ้งเรื่องราวร้องทุกข์โดยโทรที่สายด่วนร้องทุกข์นะครับ 1166 นะครับ หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ 026297037 ถึง 9 นะครับ ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างแนวทางการใช้ข้อมูลข่าวสารนะครับ ในการสร้างเสริมสุขภาพกันนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ แนวทางในการใช้ข้อมูลข่าวสารในการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ เด็กชายเอกนะครับ มีปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวเกินเกณฑ์นะครับ ตามมาตรฐานนะครับ มีรูปร่างอ้วนมากกว่าเพื่อนๆ จึงทำให้เหนื่อยง่าย และเคลื่อนไหวร่างกายได้เชื่องช้า เด็กชายเอกต้องการมีสุขภาพดี และไม่เหนื่อยง่ายเหมือนเพื่อนๆ จึงต้องการหาข้อมูลเกี่ยวกับเกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตในด้านน้ำหนัก และวิธีการต่างๆ ที่จะควบคุมน้ำหนัก ให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานนะครับ โดยเข้าไปหาข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับ เรื่องดังกล่าวผ่านสื่ออินเทอร์เน็ตจากเว็บไซต์นะครับ www.anamai.mop.go.th ของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ตัวอย่างที่2นะครับ เด็กหญิงอ้อนนะครับ ชอบไปตลาดซื้อของกินของใช้กับแม่เป็นประจำนะครับ จึงเกิดความสงสัยว่าจะต้องมีหลักการเลือกซื้อสินค้าอย่างไร จึงจะได้สินค้าที่มีคุณภาพ เป็นธรรม และปลอดภัยต่อตนเอง เมื่อกลับถึงบ้านนะครับ เด็กหญิงอ้อนก็หาข้อมูลในเรื่องที่ตนเองสนใจหรือว่าสงสัยอยู่นะครับ โดยการโทรสายด่วนผู้บริโภคก่อนนะครับ 1556 นะครับ ของ สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา หรือว่าอย.นะครับ ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เพื่อขอรับฟังข้อมูลและค้นข้อมูลในเรื่องดังกล่าว ผ่านสื่ออินเทอร์เน็ต โดยเปิดเข้าไปที่เว็บไซต์ www.fda.mop.go.th นะครับ แล้วก็นำวิธีการที่ได้จากสื่อข้อมูลดังกล่าว มาประมวล เพื่อใช้ปฏิบัติเมื่อต้องไปตลาดกับแม่ในครั้งต่อไปนะครับ ข้อความโฆษณานะครับที่ถือเป็นการละเมิดสิทธิผู้บริโภคอันนี้นะควรรู้ไว้นะครับ ข้อความโฆษณาที่ถือเป็นการละเมิดสิทธิผู้บริโภคเช่น ข้อความโฆษณาที่เป็นเท็จหรือว่าเกินจริงนั่นเองนะครับ ข้อความโฆษณาที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อส่วนรวม หรือสนับสนุนส่งเสริมไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่าทางอ้อมนะครับให้กระทำผิดกฎหมาย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชนเป็นต้น อันนี้เป็นข้อความที่ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิผู้บริโภคนะครับ สามารถร้องเรียนได้นะครับ ครูมีคำถามจะถามนักเรียนนะครับ การใช้ข้อมูลข่าวสารสุขภาพ เพื่อให้เกิดความปลอดภัย ควรตรวจสอบจากสิ่งใดจึงจะเชื่อถือได้ครับ การใช้ข้อมูลข่าวสารสุขภาพ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยนะครับ ควรตรวจสอบจากสิ่งใดจึงจะเชื่อถือได้ครับ ต่อไปข้อที่2นะครับ หากนักเรียนนะครับมีเรื่องราวที่จะร้องทุกข์ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือว่าสคบนะครับ จะมีขั้นตอนปฏิบัติอย่างไร หากนักเรียนมีเรื่องราวที่จะร้องทุกข์นะครับ ของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค หรือว่าสคบนั่นเอง จะมีวิธีหรือว่าขั้นตอนอย่างไรครับ อันนี้ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะครับ แล้วก็เป็น A4 หรือว่าใบงานก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกก็ส่งมาไลน์กลุ่มเช่นเดิมนะครับ สรุปนะครับ การใช้ข้อมูลข่าวสารนะครับในการสร้างเสริมสุขภาพนะครับ การเลือกใช้ข้อมูลข่าวสารครับเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะวิเคราะห์ข้อมูลข่าวสารก่อนที่จะนำมาปฏิบัติตาม เพื่อความปลอดภัยต่อสุขภาพ โดยควรพิจารณานะครับตรวจสอบจากแหล่งที่มาของข้อมูล หน่วยงานหรือบุคคลอ้างอิงที่เชื่อถือได้ วันที่ลงข้อมูลมีความเป็นปัจจุบัน และมีคนเคยใช้ และปฏิบัติตามมากน้อยเพียงใดนะครับ อันนี้ก็นักเรียนก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้นะครับ ช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดหนักเช่นเดิมนะครับ ก็เป็นห่วงสุขภาพนักเรียนทุกคนนะครับ ก็ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ